เพื่อนๆมากินข้าวเที่ยงด้วยกันข้าวเหนียวกับ
ขนาดฝนก็สิยากอีกละไปใส่กระค่าแต่ฝนตกอีกละ
ปิ้ง อ่าส้มหมู
มันบ่พอดีมันบ่ดี
อาหารเที่ยงหิวข้าวอย่างแรงเลย ข้าวกล่องจะมาตอนเที่ยงตรง
หนาวดีมันร้อนอยู่เนาะ
แต่ตอนนี้ห้าโมงสี่สิบนาทีข้าวกล่องยังไม่มา แต่พวกเราหิวข้าว ก็เลยซื้อข้าวเหนียวกับ กับอ่าอบ ส้มหมู กินรอนะคะ ตอนนี้พิกัดเราอยู่ที่ อ่า อะไรนะลืมละ
พระธาตุพนม
เราอยู่ที่พระธาตุพนม เราอยู่ที่พระธาตุพนมจังหวัด จังหวัดจังหวัดนครพนม
นครพนม มันเป็นมุก
เดี๋ยวแพลนให้ดู ตอนลืมตัวเนาะบ่ได้มาโดนแล้วหลง เห็นบ่บุญพาพี่น้องเบิ่งเห็นบ่บุญพระธาตุพนม คือเสือหรอคือสิบ่เห็นเนาะ
ออกไปจักหน่อย
เห็นไหมคะ โอ้ยไม่เห็นหรอก มาเที่ยวพระธาตุพนมค่ะหิวข้าวกินข้าวก่อนนะคะ